สวัสดีค่ะวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะมารีวิวแตงโมสีส้มนะคะกินครั้งแรกจะมีรสชาติเป็นยังไงนั้น ติดตามรับชมกันได้เลยนะคะชื่อแตงโม Tender Sweet นะคะเป็นแตงโมทางเลือกใหม่ของเกษตรกรไทยนั่นเองค่ะ ราคาชิ้นละ 20 บาทค่ะทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะพาทุกคนมากินแตงโมสีส้มครั้งแรกในชีวิตนั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรจะหวานไหมเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันเลยนะคะตื่นเต้นมากๆแล้วราคาชิ้นละ 20 บาทนะคะเกิดมา 32 ปีก็เพิ่งจะเคยเจอนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะชิมครั้งแรกเลยนะคะว่าความแตกต่างแตงโมสีส้มสีแดง จะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ นี่ค่ะต้องขอหั่นก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะชิ้นแรก ว้าวทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แตงโมสีส้มค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ เนื้อเขาก็จะเหมือนคล้ายๆแตงโมสีเหลืองนะคะนี่ เนื้อแน่นๆค่ะ กลิ่นก็เหมือนแตงโมสีแดงแล้วก็แตงโมสีน้ำผึ้งนะคะ กลิ่นเขาก็จะเหมือนแตงโมสีแดงหรือแตงโมสีเหลืองนั่นเองค่ะ คล้ายๆแตงโมสีเหลืองนะคะ ก็ไม่หวานมากนะคะหวานกลางๆค่ะทุกคน แตงโมสีส้มนะคะนี่นะคะของเขาแตงโมสีส้มก็จะชื่อ Tender Sweet นั่นเองค่ะรสชาติก็จะคล้ายๆแตงโมสี เหลืองนะคะทุกคนแล้วก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายค่ะวันนี้ก็ได้กินแตงโมสีส้มครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ฉ่ำมากเลยค่ะทุกคนกินแล้วชื่นใจสดชื่นมากๆเลยนะคะสำหรับอากาศร้อนๆนะคะกินแตงโมก็จะช่วยให้ร่างกายเราชุ่มชื่นโมนะคะยังช่วยควบคุมน้ำหนักแถมไม่มีไขมันด้วยนะคะทุกคนป้องกันการสะสมไขมันในเส้นเลือดของเรานะคะแล้วก็มีวิตามิน A บำรุงสายตานั่นเองค่ะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะช่วยลดความมันบนผิวหน้าแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นบนผิวหน้าได้ด้วยละค่ะทุกคน แล้วก็ช่วยบำรุง ผิวพรรณของเรา ช่วยบำรุงผิวพรรณเส้นผมนะคะของเราให้แข็งแรงนั่นเองค่ะประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับแตงโมค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมากินแตงโมสีส้ม Tender Sweet นะคะ หวานปานกลางนะคะ ไม่หวานมาก แต่เนื้อแน่นค่ะ นี่ ทุกคนก็ลองซื้อมาทานดูนะคะ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ แถมหวานน้อยนะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ มีประโยชน์ต่อดวงตานะคะ เพราะทุกวันนี้เราใช้โทรศัพท์กันหลายๆชั่วโมงนะคะ เราก็ต้องเติมวิตามิน A นะคะ เพื่อบำรุงสายตาให้ชัดนั่นเองค่ะทุกคน นอกจากนั้นนะคะ ยังมี ประโยชน์ต่อ ผิวพรรณของเรานะคะ ใครที่หน้ามันนะคะ ทานแตงโมได้นะคะ จะช่วยลดความมันบนใบหน้าของเราได้นะคะทุกคน แล้วก็ ใครผม เส้นผมไม่แข็งแรงนะคะ สามารถจะทานแตงโมไปบำรุงนะคะ เส้นผมให้แข็งแรงได้นะคะ ฟื้นฟูเส้นผมได้ค่ะ ประโยชน์ของแตงโมมีเยอะมากมายเลยนะคะ ช่วยควบคุมน้ำหนักของเราด้วย กินเข้าไปก็ มีประโยชน์เยอะค่ะทุกคน ว้าว น่ากินมากเลยค่ะทุกคนนี่ มาค่ะ มากินแตงโมสีส้มด้วยกันกับต้องนะคะทุกคน กินแล้วมีความสุขรสชาติอร่อยด้วยค่ะ หรือเราจะเอาไป ทำเป็นน้ำปั่นก็ได้นะคะทุกคน น้ำปั่นก็อร่อยสดชื่นค่ะ ใส่น้ำแข็งหน่อยแล้วก็น้ำเชื่อมนิดหน่อยค่ะ 20 บาทคุ้มมากๆเลยค่ะทุกคน นะคะกลิ่นของแตงโมก็จะหอมกว่าแตงโมสีแดงแล้วก็ สีเหลืองค่ะทุกคน มาทั้งแถบเลยนะคะ เป็นไอเดียในการขายได้นะคะเพราะว่าแตงโมสีส้มยังไม่ค่อยมีการ วางขายในตลาดนะคะมีผู้ขายน้อยคู่แข่งขันก็จะน้อยลงค่ะทุกคน นี้เขาติดกันนะคะ เย็นมากๆเลยค่ะแม่ค้าเขาแช่น้ำแข็งมาให้นะคะ ร้านก็จะอยู่ที่ บางขุนBTS บางขุนนนท์นะคะทุกคนอยู่ตรงมุมเลยนะคะสี่แยกไฟแดงก็จะมองเห็นด้านซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะเนื้อ ว้าว น่าทานมาก เย็นชื่นใจค่ะทุกคน สองชิ้นเลยค่ะทุกคน กินแตงโมสีส้มครั้งแรก รสชาติหวานน้อย หอม อร่อยค่ะทุกคนแล้วก็สดชื่น สมองกระปรี้กระเปร่าเลยละค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมช่องเที่ยวกินรีวิวนะคะ ต้องก็มากินแตงโมสีส้มครั้งแรกในชีวิตนะคะ Trender Sweet ค่ะ ชื่อ Trender Sweet นะคะ ไป search แล้วก็หาซื้อมาปลูกกันได้นะคะ ทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องเที่ยวกินรีวิวค่ะ แล้วพบกับต้องใหม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน